แองจี้จ๋าเพิ่งกลับมาจากการประกวดเป็นยังไงบ้างเราไปเชียร์ติดขอบเวทีเลย
ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ เช้าเย็น เช้าเย็น เช้าโรงแรม เย็นโรงแรมทุกวันนะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้เรียกว่าเป็น เป็นกำลังใจให้ทั้งแม่ปุ้ย แล้วก็ทีมทุกคนเป็นกำลังใจให้โอปอเต็มที่ แล้วก็นอกจากเป็นกำลังใจก็ช่วยโอปอในการแบบว่าบอกเขาว่าเอ้ยสื่ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยเพื่อให้เขารู้เตรียมพร้อมเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟให้ฉ่ำเลย แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นวัน final นะคะ ก็ทำเต็มที่ที่สุดภูมิใจในตัวโอปอมากๆ แล้วก็รู้ว่านี่คือโอปอที่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของโอปอแล้วทำเต็มที่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น performance หรือการตอบคำถามก็โอปอเก่งมากๆ มีสติดีมากๆเลยค่ะ
เสียใจไหม
ภูมิใจในตัวโอปอ
เสียใจไหมที่น้องแบบไม่ได้แบบเข้าไปจับมืออะไรเงี้ยทั้งที่แบบตอบคำถามดีอะไรทุกอย่างดีหมดเลย
ก็เสียดายค่ะ แต่ว่าไม่เสียใจ เพราะว่าโอปอทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ตอนแรกเราก็เอาจริงๆเราก็มีรู้สึกบ้างแหละว่าอุ้ยแบบนอย move ไม่ move on แต่พอได้คุยกับโอปอแล้วเราก็จะบอกว่าโอปอเนี่ยเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้จริงๆอ่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราได้รับพลังตรงนี้จากโอปอแล้วก็ move on เลย เพราะว่าโอปอบอกว่า เอ้ยโอปอเดินออกมาโอปอไม่ร้องไห้เลย ไม่เสียใจเลย แต่โอปอบอกทุกคนบอกทีมว่าวันนี้โอปอทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะโอปอทำทำดีที่สุดแล้ว แล้วเราเราทุกคนก็คิดอย่างนั้นว่าโอปอแบบว่าเต็มที่ที่สุดแล้วภูมิใจในตัวโอปอมากก็ไม่เสียใจกับผลงานของโอปอเลย สุดยอดภูมิใจในตัวโอปอมากๆค่ะ
เห็นน้ำตาน้องไหม
ไม่เห็นจริงๆ เห็นน้ำตาเราเนี่ยน้ำตาทีม <laughs> แต่ว่าโอปอแบบ strong strong เขาก็คงผิดหวังแหละ แต่ว่าเขาก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกับที่เราคนไทยทุกคนเนาะภูมิใจในตัวโอปอค่ะ
เห็นวันตัดสินที่เราแบบไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีดราม่านิดหน่อยเราได้เห็นดราม่านั้นไหม
ค่ะ ได้เห็นก็มีดราม่าจี้เหรอ อ๋อแบบเออดราม่าแต่ก็คิดว่ามันเป็นความเห็นของของต่างใครต่างคนก็มีความเห็นเนาะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ต่างคนต่างมีความเห็นของตัวเอง ใช่ก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคนจุดที่เออเราเหนื่อยทีมและตัวโอปอเองเนี่ยเหนื่อยมาร่วมหลายเดือนนะทุกคนในการเตรียมความพร้อมรวมถึงในช่วงเวลาในกองประกวดเนี่ยมันก็คือความเหนื่อยจริงๆอะหลาย ๆ คนที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าอุ้ยไปประกวดนางงามมันมันจะเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอแบบมันยิ่งกว่านั้นค่ะก็มันก็จะมี fail บ้างเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกตอนที่ได้มีโอกาสคุยกับโอปอได้รับพลังจากโอปอแล้ว ทุกอย่างที่เราเห็นในตัวเขาอ่ะมันมันมันตอบตอบเราแล้วว่า เออ เราภูมิใจเขามากไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ
ช็อตที่ อินดี้บอกว่าเหมือนไม่แฟร์เหมือนแบบเหมือนโดนขโมยมงอันเนี้ยเรารู้สึกยังไงกับคำพูดเหล่านี้ที่แบบหลายคน
คิดไหมว่าน้องตัวเองจะพูด
เออ
เอ้ยคิดไหมว่าพี่ตัวเองจะพูด
อะไรนะ อุ้ยตอนนั้นเราก็โอ้โห ก็โกรธ <laughs> ก็ใช่ก็ก็ก็เข้าใจเขาแหละว่าแบบเออแล้วเขาเขาเป็นเป็นผู้ชายนะพูดตรงๆอ่ะเออเราก็เข้าใจความรู้สึกเขาเนาะอืมก็เข้าเข้าใจค่ะเพราะตอนนั้นและจริงๆหลายๆคนคนไทยเองที่ไปดูหรือชาวต่างชาติเองก็ก็ตามที่ทุกคนเห็นใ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 นภาพในไลฟ์เลยค่ะเพราะว่าไลฟ์มันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนั้นจริงๆเนาะเราไลฟ์ให้ทุกคนดูก็คืออยากให้ทุกคนได้แบบ เออรู้ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะเพราะรู้ว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยหลังจากการประจบเนี่ยเอ้ยหลังการประกวดจบเนี่ยหลายคนก็อยากจะแบบเอ้ยแล้วฉันต้องเอาไงต่อเป็นไหมเขาบอกว่าดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยฉันต้องเอาไงต่อดีเราก็เลยตัดสินใจเออไลฟ์เลยทุกคนจะได้แบบเออได้มาดูได้มาแบบเหมือนเหมือนเหมือนต่อไม่ไม่ไม่ได้ช็อตช็อตเขาจบอยู่แค่ตรงนั้นก็เออมาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศต่อค่ะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงตรงตรงหน้างานวันนั้น
แฟน แฟนนางงามก็เอาไปเปรียบเทียบกับอีกเวทีหนึ่งด้วยแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบเหตุการณ์อ่ะ
คล้ายๆกัน
คล้ายกันในวัน final เหมือนกัน
อ๋อ <laughs> ไม่รู้อ่ะก็ก็ก็นั่นแหละค่ะคิดว่าคือต่างคนต่างมีความเห็นเนาะแต่เรื่องเหตุการณ์อันนี้ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ไหนที่มันคล้ายเพราะว่าก็ก็ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่แน่ใจว่า
เหตุการณ์
<laughs> เหตุการณ์ไหนใช่เหตุการณ์อะไรอะคะ
อีกประเด็นขอใหม่
ไม่ได้ยินเหรอ
เริ่มเปิดไมค์ เดี๋ยวอันนี้เอาไมค์
<laughs> ช็อต feel ไปไป โอเค มา
อ่ะอีกประเด็นหนึ่งนะ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด ประเด็นหนึ่งนะคะยังไงคะ
ความสัมพันธ์
เรา เราเป็นแม่สื่อหรือแม่ซื้อ ความสัมพันธ์
เนี่ยเล่น TikTok เก่งเล่น TikTok บ่อยไงเราอ่ะก็เป็นอย่าอย่าเรียกว่าแม่เขาเรียกว่าแม่สื่อแม่สื่อแม่สื่อ
แม่สื่อ
<laughs> แม่สื่อทุกคนขาจี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็นด้อมเป็นแบบเป็นจิ้นเหมือนกันจี้ก็จิ้นน่ารักดีตลกค่ะก็คือเหมือนอินดี้เขาก็เขาบอกกับจี้อะเขาอยากปั้นช่อง TikTok เนาะไว้ขายของนางอะ Shadow อะแคปหมูอะอย่าอย่าลืมไปซื้อกินกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้จิ้นกันอีกมากมายรอติดตามนะคะเขาก็ทำคอนเทนต์เขาไปอ่ะหาคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ไม่ไม่ไม่ได้แกล้งโอปอนะก็เอ้ยไม่ได้ถ่ายเออโอปอนั้นแกล้งแต่ฉันแล้วก็สักพักหนึ่งก็เห็นโอปอก็เลยแบบว่าถ่ายทำคอนเทนต์ดัน mass แบบล้านวิวอะก็ติดไฟแล้วชีก็ทำต่อเลยก็
จิ้นมันเหมือนจริงหรือเปล่าคนก็เลยแบบว่า
จิน
คือจริงๆแล้วมันเหมือนแบบว่าดูฝ่ายชายดูบุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยดูแบบเดินหน้าจีบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขิน ก็อย่างที่โอปอบอกในในสื่อค่ะบุกแต่ในโซเชียล เขาจริงๆไม่เรียกว่าเรียกว่าบุกนะทุกคนแค่แบบว่าคอนเทนต์มันติดอะแล้วเราก็เมื่อแบบเหมือนถ้าใครถ้าใครเป็นเป็นคน creator ใน TikTok ก็น่าจะแบบน่าจะ get ว่าเฮ้ยถ้าคอนเทนต์แนวเนี้ยมันติดอะเราก็มีแนวโน้มที่จะทำคอนเทนต์แนวเนี้ยต่อแล้วเผอิญว่าทำต่อติดทุกคลิปล้านวิวทุกคลิปไปเลยก็อินดี้ก็เออก็ทำต่อ
ไม่จริงๆหลายคนก็สังเกตว่าเอ้ยอย่างอินดี้ลงรูปใน ไอ จี อย่างเงี้ยรูปโอปอไปอยู่แบบไปอยู่ใน section นั้นด้วยของรูปเขา
อ๋อจี้ จี้ก็ลงอย่างนั้นเราต้องโชว์ตัวเองนิดนึงก่อนเพราะมันเป็นไอจีเราเนาะแต่เราก็ต้องลงโอปอลด้วยเพราะเรามาเพื่อโอปอลเรามาเออพาเขาไปพาโอปอลไปคว้ามงเพื่อชาวไทยก็ต้องลงรูปโอปอลแต่จริงๆอินดี้ก็ลงรูปกับนางงามทุกปีนะถ้าถ้าย้อนไปปีแอนชิลีอะไรก็ลงใช่ค่ะ
แล้วจริงๆความสัมพันธ์ของเขาสองคนคืออะไรอ่ะ
คือ <laughs> คืออะไรอ่ะเพื่อเป็นอะไรเพื่อนร่วมงานพี่น้องร่วมงานอะไรได้อีก
เพื่อนสนิท
คนรู้ใจ
ได้ไหม
อะไรนะ
เพื่อนสนิทได้ไหม
คนรู้ใจรู้ใจคือยังไงถ้าสมมติอย่างอย่างจี้ก็ก็ก็คือรู้ใจแบบรู้ใจออมสินอย่างนี้เดเดาออกหมดว่าจะอะไรยังไง
เราดูออกไหมว่าแบบเขาจีบไหมอะไรอย่างเงี้ยดูออกไหมคือคือ
ดูไม่ออกเอาเอาตรงๆดูไม่ออกเพราะว่าทุกวันเนี้ยอินดี้อะทำ
sense sense อะ sense เรามันบอกไหม
TikTok ทั้งวันนางจะปั้นช่องก็เลยเหมือนทุกคนไม่รู้ว่าเอ๊ะสรุปปั้นจิเออคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรปั้นเอา engage หรืออะไรหรือยังไง
แสดงว่าเราเองก็ยังไม่รู้ความรู้สึกเขา
เราไม่รู้ก็จิ้นเหมือนกัน
แต่ sense ผู้หญิงมันบอกปะ
อะไรนะคะ
sense ของผู้หญิงมันบอก
บอกว่า
ว่าเขาจีบกันอยู่
ไม่รู้อ่ะเพราะว่าไม่เพราะว่าโอปอให้สัมภาษณ์โอปอก็บอกว่าตัวจริงก็คือแบบตัวจริงอินดี้ก็คืออินดี้อินดี้ไม่ทำไม่ทำอะไรเลย <laughs> นั่นแหละเขาทำคอนเทนต์แหละทุกคนก็ตามนั้นค่ะ
อย่าง
แล้วอินดี้มันได้มาปรึกษาเราไหมแบบว่าเอ้ยชอบแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะวันๆปรึกษาว่าเออคลิปต่อไปใช้ใช้เพลงอะไรดี
อืม
ทุกคนอาจจะบอกอุ๊ยเพลงอ่ะอินดี้ฉันเป็นคนเลือกเพลงเองค่ะ
เออ
<laughs> นั่นแหละทุกคนก็ก็จอยๆค่ะนางก็ถ้าปรึกษาก็มีเรื่องเดียวว่าคอนเทนต์ต่อไปทำอะไรดี
จริงๆแล้วถ้าแบบถ้ามีโอกาสทั้งสองคนเขาทำมีโอกาสพัฒนาจะยังไงเราเราแบบว่าโอเคไหม
เราก็เป็นคนจิ้นไง
เออ
เราก็เราก็ฟินค่ะทุกคนเพราะเราก็เป็นหนึ่งในคนที่จิ้น
ก่อนหน้านี้แม่ปุ้ยก็บอกว่าแบบไฟเขียวนะเปิดโอกาส
อ๋อเหรอแม่บอกไฟเขียวเหรอ
ใช่แม่ไม่ได้บอกหรอกพี่บอกเอง
แม่เขาจริงๆอ่ะทุกคนอาจจะคิดว่าอ้าวแม่ไม่ได้บอก
พี่บอกเอง
แม่แม่เขาเป็นคนใจดีนะเรื่องแบบคู่หรือเรื่องแฟนอะไรอย่างเงี้ยคือแม่จี้ค่อนข้างเลี้ยงลูกเหมือนกันนะคะก็คือไม่ว่าลูกจะตัดสินใจยังไงอะค่ะเขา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 ก็ให้เขาเคารพการตัดสินใจของลูกมาโดยตลอดนะจี้ว่าเออวิธีการเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยของแม่ก็คือแบบทำให้จี้และพี่ดีอะไม่เคยอึดอัดเลยกับเรื่องแฟนหรือกับการแบบเออเราก็จะบอกแม่ตลอดแล้วก็เพราะว่าเขาไม่เคย หมายถึงว่าไม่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 เคยกดดันเราในเรื่องในเรื่องแฟนหรืออะไรทางพี่ทางพี่ดีแล้วก็จี้เลยเขาถ้าจะคบใครลูกรักใครเขาก็รักลูกเขาพูดอย่างนี้ไหมใช่ไหม
อืมใช
เพราะเออเขาก็เคยพูดว่าลูกจะรักใครแม่ก็ไม่แม่ก็รักด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็เชื่อเชื่อว่าเราเราจะหาแบบ
่
หาคู่เราหาแฟนที่ที่ดีกับเราอ่ะเออเขาก็เคารพในการตัดสินใจ
แล้วถ้าอินดี้รักโอปอลแล้วแองจี้จะรัก
จิ้น <laughs> เขิน
เรารู้สเปคของอินดี้ไหมว่าเป็นยังไง
เออ
ไม่รู้อ่ะสเปคอินดี้หรอก็น่าจะแบบผอมเพราะว่าเขาชอบว่าจี้อ้วน
อ่าโอปอลหนึ่งโอเคไม่
โยงเก่ง
ไม่จริง
เออสเปคอินดี้เออไม่รู้อ่ะก็น่าจะแบบ ไม่รู้ค่ะทุกคนแต่จริงๆอ่ะเขาเคยแฟนเก่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่เหมือนกันนะ <laughs> เอาเริ่มแล้วฉันเริ่มขายละ
ก็คือแฟนเก่าแต่ละคนก็คือไม่เหมือนกันสักคน
ไม่ก็คือแบบไม่ได้มีสเปคตายตัวว่าต้องเป็นอย่างนี้คิดว่าเขาคุยกันแล้วถ้าถ้านิสัยคลิกกันแล้วก็แบบไลฟ์สไตล์คลิกกันก็ น่าจะตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากกว่ารูปร่างภายนอกค่ะ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเขาทำคอนเทนต์ด้วยกันอย่างเงี้ยน้ำลงหินน้ำหยดลงหินทุกวันมันมัน มันจะเป็นไปได้ไหม
คอนเทนต์ด้วยกันอะคือกับฉันแต่โอปอคือ <laughs> เข้าใจไหมคอนเทนต์ด้วยกันคืออินดี้ทำคอนเทนต์กับจี้แต่ว่า โอปอนี่คือเขาถ่ายอย่างห่างๆเหมือนแฟนคลับคนนึงอะตลกอะก็คิดว่าโอปออาจจะได้ดูคลิปบ้างอะโอปอก็คงขำว่าแบบอะไรอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีค่ะ
ถ้า
ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ถ้ามีโอกาสแบบว่าพัฒนาก็เราก็ยินดี
ก็จิ้น
กับทั้งคู่
<laughs> ยินดีค่ะยินดีก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเขามีโอกาสได้คุยกันจริงๆหรือว่าได้สานต่อความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องของ
อนาคต
ใช่เป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็เป็นเรื่องของคนทั้งคู่เนาะทุกคนก็จี้ก็เป็นน้องสาวซึ่งคือจี้คิดว่าด้วยแล้วยิ่งเป็นน้องสาวด้วยอ่ะ ก็คิดว่าถ้าจะมีฝ่ายหญิงที่มาเป็นแฟนของพี่ชายใช่ไหมคะเราก็แบบเฮ้ยพร้อมที่จะเป็นเพื่อนเขาแล้วก็พร้อมที่จะแบบ support เขาเพราะเราไม่อยากเรารู้เราเป็นผู้หญิงเองอะถ้าเราจะมีแฟนแล้วถ้าเราจะมีแฟนแล้วครอบครัวแฟนแบบ ตั้งแง่กับเราอะเราเองก็คงไม่ได้รู้สึกแบบเออสบายใจมากเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าใครจะอยากมาเป็นแฟนอินดี้ก็มาเลยค่ะมาเป็นเพื่อนเมาเมามอย
เปิดรับน้องสะใภ้โอ๊ยเปิดรับพี่สะใภ้
อะไรอันนั้นเดี๋ยวให้ให้เขาไปเปิดเอง <laughs> แต่ว่าตัวเราเองอ่ะเออเราเราเรา คือไม่อยากตั้งแง่กับ ผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตพี่ชายเราค่ะเพราะว่าเออเราพร้อมที่จะแบบเป็นเพื่อนกับทุกคนค่ะถ้าเขาไม่ได้มาแบบหวังร้ายกับพี่ชายอะไร เราเราชิลมาก
อืมอ่ะแองจี้อีกเรื่องหนึ่งลิขสิทธิ์ถามแม่ไปแล้วเนาะวันนั้นที่ว่า
ใช่ ค่ะ แม่ตอบว่าอะไรอ่ะ
แม่เรื่องเรื่องคนเรื่องที่ว่าปล่อยที่ว่าปล่อยไปในคลิป ว่า ซี ยู เอ่อ Miss Universe สองพันยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างแม่ก็บอกว่าแบบยังไม่ได้มีการคุยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ ตอนก่อนที่จะปล่อยคลิปอะมันได้มีการแอปพูฟก่อน
จริงๆ ซี ยู สองพันยี่สิบห้า คืออยากจะบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบ
คิดว่าเป็นเรา
ถ้าไม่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 อยากให้ทุกคนแบบว่าตีความแบบว่าเฮ้ยฉันลงแบบเนี้ยคือได้แน่นอน คือถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไม่ได้ลิขสิทธิ์อ่ะก็ก็ถือว่าเป็นการส่งต่อกัน คือเราไม่ได้แบบซีเรียสว่าแบบเออมัน ก็คือเหมือนเจอกันปีหน้าถูก <laughs> ก็เลยไม่อยากให้แบบคิดว่าโอ๊ยอันนั้นน่ะได้ลิขสิทธิ์ต่อร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆแล้วผลงานของเรามันดีขึ้นเรื่อยๆแบบในระยะในช่วงหลังเนี่ยเราเองก็อยากคาดหวังว่าอยากทำต่อ
จริงๆก็อยากให้คนไทยสมหวังนะ เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนก็คือ
ใกล้
รอคอยกับการที่เราจะได้มงสามแล้วเนาะก็ จี้ก็เหมือนทุกคนที่อยากจะให้คนไทยทุกคนสมหวัง และยิ่งแม่ปุ้ยคือแม่แบบ แม่คือ empowering woman จริงๆอะแม่เขาก็อยากที่จะแบบเออเฟ้นหาผู้หญิงที่เขาจะสามารถคือสามารถ empowering คนอื่นได้ แล้วก็เป็นตัวแทนที่ดีที่สุดของประเทศไทยอะค่ะ ก็ยังไงเราก็อยากทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว ถ้าได้ไม่ได้อะไรยังไงต่อก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ก็ยังไงก็อย่าลืม ที พี เอ็น Global นะคะ
อัปเดตตลอดเลยอ่ะ
อัปเดตตลอด
มีอีกเรื่องหนึ่ง ล่าสุดมิสอะไรนะ
มิสแพลน
แพนแพนเน็ต เอ่อยังไงบ้างลูก
ยังไง
น้องดินสอสี
เอ่อดินสอสี
ใช่ก็ก็พี่ดินสอสีก็ทำดีสุดแล้ว ดินสอสีก็คือแบบเก่งอ่ะ เราก็เห็นคือไปคนเดียวแล้วก็คือไปสู้ไปอะไรในประเทศที่เออดินสอไม่เคยไปเนาะเคยไปไหม
ไม่เคยออกงาน ยังยัง
เออแต่ว่าแบบยังไม่คือคือไปประกวดด้วยการประกวดเนี่ยมันเหนื่อยมากทุกคนมันไม่ใช่แค่อยู่ดีแบบเฮ้ยฉันไปประกวดไม่ใช่แต่คือมัน คือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสภาพกายแล้วที่สำคัญเนี่ยสภาพจิตใจมันสุดๆแล้วแล้วคือทำได้
ถ้าพูด
ใช่นั่นแหละก็ก็คือทำเต็มที่สุดแล้วนะคะ ก็เก่งมากดินสอสีนะคะ ยินดีด้วยกับตำแหน่งที่ได้รับมากลับบ้านเรากันค่ะ
จริงๆแล้วหลายคนมองว่าตำแหน่งนางสาวไทยเวทีนางสาวไทยมันค่อนข้างจะทรงเกียรติและแบบศักดิ์สิทธิ์ทำไมแบบ หลายๆคนบอกว่าอยากให้แม่ปุ้ยอยากถอนลิขสิทธิ์เวทีนี้ได้ไหมมันมันดูแบบ ไม่สมอะไม่สมศักดิ์ศรี
คือเราก็รับฟังทุกความเห็นเนาะแล้วก็ข้อแนะนำทุกอย่างขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนก็คือช่วยกันระดมความคิดเนาะแล้วก็ให้ให้เกียรติเวทีนางสาวไทยมากยังไงก็ติดตามชมนะคะ คิดว่าปีหน้าคืออาจจะสมใจหวังทุกคน
จะไปเวไหนครับปีหน้า
มากขึ้น ไม่รู้
รอติดตาม
พูดไปก่อนรอติดตามใช่
อ่ะ
ค่ะ
โอเค
หมดยังมีอีกป่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเค ขอบคุณมากค่ะ